สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง เสยทุยกลางปิดหูสักเซนหนึ่งนะ มาดูหน้างานนะครับลูกค้าก็ผมบางครับ ผมบางแล้วก็แต่โชคดีที่ว่าลูกค้าหัวทุยแต่มีหัวเบี้ยวตรงนี้ตรงหลังใบหูด้านขวาเนี่ยเป็นหลุมเป็นหลุม ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ตัดเท่าที่ตัดได้เท่า ค่อยๆนะเพราะอยากจะแบ่งผมแค่2ชั้นนะครับ แบ่งผมแค่2ชั้นเลย หวียังไม่อยากจะมาเลยหวี เส้นผม2ชั้นพอ ต้องไปแบ่งอะไรเยอะแยะ เกลี่ยลงมาเลย นะ ถามว่าเปิดหูได้ไหมคว้านหูได้ไหม ถ้าตัดแล้วอยู่ในบ้านไม่ต้องไปไหนได้ ตัดเป็นรองทรงผู้หญิงก็ได้เลย แต่ว่าถ้าเราจะตัด ให้มันสวยแล้วออกจากบ้านเราก็ต้องปิดหูซะหน่อย นะครับตอนนี้
เอามาข้างในห้อง ตามบอก
เอานะครับ ตรงนี้ตัดเลย ตัด ให้มันปกหัวสักเซนหนึ่งอะนะครับ บีมา ตัดตรงๆเลย ยกขึ้น ตรงๆเลย ยกขึ้น ก็ให้มีรากไซนิดนึงนะ เพราะว่าอะไรเป็นผมผู้หญิง ถ้าเราไปสั้นมากมันจะดูเหมือนผู้ชายไป ตัดให้เป็นผู้หญิง ข้างหน้าเนี่ย ไม่ต้องถามสุขภาพลูกค้าตัดเลยพอดีคิ้วเนี่ย ตัดเลยพอดีคิ้ว บีลงมา บีลงมาแล้วก็ตัด สร้างกรอบทรงก่อนนะ บีลงมาบีลงมา ปกหูสักเซนหนึ่ง แบ่งผมประมาณจุดเทอะ บีลงมา แล้วก็ตัด บีลงมาแล้วตัดตรงๆไปเลย ตัด บีลงมา บีมาแล้วก็ตัด ตัด นั่งให้หายเหนื่อยก่อน ตัด
เดินเลยไปนู่น ไปถามมอไซค์ ไม่ได้ดู
ข้างหลังก็ยกขึ้นตัด ยกขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นแล้วตัด ก็ยกทุยให้มันอยู่ระดับกลางใบหูก็พอ ผมศีรษะอย่างนี้ก็ต้องดัดนะมันถึงจะมีเนื้อผมเพิ่มขึ้นมาหน่อย ถ้าไม่ดัดก็จะเป็นสภาพเนี้ย รีบแบนจะติดหนังศีรษะอยู่แล้ว
ถ้าดัดแล้วมันจะฟูเอ้ยจะหนาขึ้น
ใช่ครับนะแล้วก็หยิกนะ
มันก็ จะดูดีใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ธรรมชาติ
ความยาวประมาณสัก3 นิ้วนะ ขวางเสือยกขึ้นมาเลยแล้วตัด
ฮัลโหล
ยกขึ้นแล้วตัด
เจาะแล้ว
ยกขึ้นแล้วตัด
คนก็เยอะเหมือนกันนะแต่เขาเจาะแป๊บเดียวเสร็จ
ด้านข้าง แถวหนึ่งแถวสองยกขึ้นมาเลย
ที่มาร้านนั่นแหละที่ว่า ร้านผมสะไอ้ซอยผม
ยกขึ้น
สะพานใหม่ ซอยทหารอากาศ
ยกขึ้น
เออเออเออ
แล้วก็ตัด
ดี เออ คนตาคีคนตาคี
ยกขึ้น
เขาบอกว่าพี่สาวเขาขายของข้าวแกงยาแกงอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
ยกขึ้นเลย
ของโรงพยาบาลน่ะ
ลักษณะขวางนะ
เออก็บอกไปถามได้เลยว่ามีน้ำใสแท็กซี่ว่าบอกโอ้ไม่กล้าถามเขาหรอกเพราะว่าเขายุ่ง
ขวาง
เขาขายของดี
ตัดเลย เลย3 นิ้วตัดทิ้ง
เออเออแค่นี้เดี๋ยวรอเขาตัดผม ยังไม่ได้ไปไงจะมาตัดผมก่อน เออเออ มันทิ่มหูทิ่มตารำคาญ เออเออ
แล้วก็ตัดกลับ ผมบางก็ตัดแค่นี้ก็พอ เป๋ข้างนี้ใช่ไหม เป๋ข้างนี้นะ
ปกติเคยแต่เสย
โอเคสวยๆมาเลยนะ ผมใส่โฟมใส่สเปรย์ได้ไหม
ได้
ได้วันนี้ได้อยู่นะ
อืม ใช้เวลาดัดนานไหม
ประมาณ2 ชั่วโมงครับลูกค้า
อืม
จะดัดไหม ถ้าดัดจะได้รีบดัดให้เลย
เออดัดเลย
จะได้กลับบ้านไว
อืม
คนนู้นน่ะดัดไหมนะคนนู้นน่ะ
ก็อยาก
เอาก็ได้กลับพร้อมกันเลย
วันนี้ไปธุระก่อนไม่เดียวแดก
เหรอแต่จะไปธุระเหรอ
เอายังไง
โอเคเดี๋ยวไปธุระ
เอาหน้ากากก่อน ไม่เอาไปเลยเอาก่อน เดี๋ยวขอเช็คผมก่อน เช็ค
ถ้าคน
เอาครับ กั้นหายใจไว้สิ แต่งกันขอบ เงยหน้าขึ้น ตรวจสอบ ยกกระสับนิดนึง ให้จอนมันบางนิดนึงมันหนาไป ข้างหน้าก็สับ สับให้ปานบางนิดเดียวพอ อย่าเยอะ จอนตรงนี้มันหนาสับเข้าไปให้มันบาง สไลด์ให้จอนบางนิดนึง พอ ตัวคัดเบาๆ ทรงผมด้านหลังครับลูกค้า มองเห็นไหม เห็นรูปทรงไหม
อืม
เห็นความทุยไหม
ค่ะ
ความทุยแล้วก็ท้ายทอย ไล่บางขึ้นไปแค่ถึงกลางใบหูนะเผื่อจะเกิดความทุย ตรงเนี้ยผมมันบางมันล้มหมด จะประมาณนี้ ใส่ เอาหน้ากากได้แล้ว ผมใส่แว็กได้ไหมใส่แว็กใส่สเปรย์ได้ไหม ได้นะ ชมแล้วช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ สอนตัดผมผู้ใหญ่ วิธีตัดผม วิธีตัดผมผู้ใหญ่อะ ตัดอย่างเงี้ย ตัดง่ายๆนะนักเรียนก็เอาไป พัฒนาต่อยอดนะ ตรงไหนที่มันจะไม่สวย บริเวณท้ายทอยเนี่ย ฟันปลาสับชุนๆให้มันบางนิดนึง เดี๋ยวจะตัดผมว่าช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวเข้ามานะที่เบอร์โทรศัพท์ 062-548-3999 และ 0819856234 นะ เสร็จแล้ว ใส่แว่นหน่อยสเปนิส ร้านก็ตั้งอยู่ปากซอย พหลโยธินนะครับ52นะเช็ดให้มันยุ่งๆไว้ ทรงเนี้ยอย่าเรียบนะทำให้มัน สวนกระแสไป ให้มันยุ่งๆพอดัดขึ้นมามันก็จะหยิกมันก็จะรับกับทรงนี้
อืม
โกยๆมาหลังบ้านนะ มันชื่อทรงเสยนะ ทรงเสยทุยกลาง ตัดได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงใช่ครับ
ส่งเสริมเปิดการ
เสยโบราณก็ได้ ทรงเสย ก็คือเสยๆมาหลังบ้านเนี่ย ดูแลง่าย ช่องทางจองคิวตัดผมออนไลน์ก็คือ Line แอด Line @KASCM นะอ่านว่าเกษมนะมีแอดนำหน้านะ ขอจองไปที่ออนไลน์ก็ได้ที่แฟนเพจกำเนิดซาลอนก็ได้นะ ใจร้อน 0819856234 และ 062-548-3999 เอาที่สบายใจจะอยากจะโทรยังไงช่องทางติดต่อไหน
โทรเลยไม่ดีกว่านะคะ เออโทรจะง่ายกว่านะ
จะสะดวกแบบไหนก็โทรมาวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เออว่า โทรง่าย